ไม่ฟังนะคะ ขอฟังเสียงที่มาจากหัวใจตัวเอง เรารู้สึกว่า เออ มันพอพูดอย่างนี้ละ เรารู้สึกว่า mindset ดีละ ถ้าเราสนใจอยาก follow ใครให้เขามาขึ้นในฟีดเรา เราก็จะกดตาม แต่ถ้าเราไม่ได้อยาก I don't feel like it อัมก็ไม่อัมก็ก็ไม่ตามแค่นั้นเอง สิ่งที่เป็นประเด็นคือวีนากับแอนโทเนีย และนักข่าวก็คือไปจี้ถามคำถามกับแอนโทเนียเรื่องนี้ว่าเออรู้สึกยังไงกับการที่วีนา unfollow เขาอะไรเงี้ย ซึ่งสำหรับเราที่เคยเชียร์แอนโทเนียนะ เรารู้สึกผิดหวังมากเราดีมีคนส่งมาให้ดูก็เลยเข้าไปดูแล้วก็งงนิดนึงค่ะ จะงงเพื่อ <laughs> งงอะไรคะพาตามเธอทำไมเธอไม่ตามพี่อ้ำปัญญาอ่อนใครจะตามใครก็เรื่องของมัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> นักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์ รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงดราม่านางงามกันนิดนึงนะคะ หลังๆมาจริงๆเรามาดูมันสนุกนะ แต่หลังๆมารู้สึกว่าโอ้ยมัน toxic จังเลยอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยอยากทำข่าวเรื่องนางงามผลที่มาทำวิดีโอนี้นะ เพราะว่ามีน้องๆเงี้ย inbox มาทาง ไอ จี แล้วว่านะเหมือนเดินทางไปเที่ยวอิตาลีใช่ไหมแล้วแบบเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรออนไลน์ YouTube แล้วไปเจอปูนอะไรเงี้ยปูนมันก็เรียกดึงเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยให้ให้ถามเรื่องเกี่ยวกับเอ่อดราม่าที่วีนาเนาะเพราะว่าวีนาปีนี้ต้องบอกจริงๆว่าเป็นตัวเต็งที่มีแสงเยอะที่สุดของ เอ็ม ยู ที แล้วจะบอกว่าคือเอ็ดอะถามว่าวีนาตั้งแต่มาทุกๆปีเนี่ยเราเคยเชียร์วีนาไหมบอกตรงนะไม่ได้เชียร์ว่าให้ให้นางมงเลยสักปีอะไรเงี้ยแต่ว่า ถือว่าเป็นหนึ่งในในใน favorite เอ่อ beauty pageant เพราะรู้สึกว่าเขาก็มี she got what it take to win Miss Universe Thailand Crown ใช่ไหมแล้วก็ทุกปีที่กลับมาเงี้ยนางก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นมันไม่ได้แบบว่าเหมือนกราฟเขาก็จะขึ้นทุกปีอะแต่มันก็ไม่ไม่เพียงพอที่จะได้มงณปีนั้นๆอะไรเงี้ยก็แต่รู้สึกว่าปีเนี้ยจะเชียร์วีนาจริงจังละเพราะรู้สึกว่าเขามาแล้วการตอบคำถามหลายๆอย่างการปรับตัวหลายๆหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเออเขาอยากเขาอยากจะมงจริงๆอยากจะทำทำให้ตัวเองจริงๆแล้วก็มีมีคำตอบหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากเลยที่เขาถาม เกี่ยวกับเรื่องว่าเออจะปรับเปลี่ยนอะไรอะไรเงี้ยหรืออะไรจะข้อแก้ข้อจุดด้อยอะไรประมาณเนี้ยก็มีคนเอาเอาคำตอบของน้องมาแล้วก็มาทำเป็นมีมว่าชีไม่ได้ตอบคำถาม but I think she really answered the question because เขาบอกว่าครั้งหลังๆแรกๆหรือครั้งทุกๆครั้งที่มาสามครั้งอ่ะ มันเป็นการที่แบบหลายๆครั้งอ่ะเขาไปฟังคำพูดของคนรอบข้างที่ไม่ได้อยู่ในวงในอ่ะเยอะเกินไปครับฟังคำพูดของแฟนคลับหรือแฟนคลับจริงหรือแฟนคลับปลอมก็ไม่รู้แล้วก็เอาคำพูดเหล่านั้นอ่ะมาคิดแล้วก็เอามาปรับเยอะจนไปจนมันมีความไม่เป็นตัวของตัวเองอยู่นะคะแต่ขอครั้งนี้ขอไม่ฟังนะคะขอฟังเสียงที่มาจากหัวใจตัวเองเรารู้สึกว่าเออมันพอพูดอย่างนี้ละเรารู้สึกว่า mindset ดีละสำหรับเรานะ Beauty is in the eye of beholder เรื่องความสวยเรื่องความอะไรเงี้ยเราว่ามันไม่มีใคร ปฏิเสธได้จริงๆว่าหน้าเขาสวยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องของความทัศนคติอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่เราอยากฟังเรารู้สึกว่าเขามาถูกทางแล้วล่ะคืออะไรที่มันการติเพื่อก่อเงี้ยเราฟังเพื่อมาปรับปรุงได้แต่การฟังเยอะเกินไปบางทีเราก็จับ ความเป็นตัวตนของเราไม่ได้ว่าเราตัวตนอะไรอย่างอย่างที่เราเคยคุยกับนางงามที่แบบนางงามที่มงสมมติเราคุยกับน้องนิ้งโสภิดาใช่ไหมว่าเฮ้ยตอนตอนที่ประกวดยังไงเขาบอกว่าเขาไม่เสพสื่อโซเชียลเลยคนด่านางเยอะมากคนด่านางแบบสาปนางเยอะมากตอนที่นางมงแล้วตอนที่นางจะไปเข้าเวทีใหญ่เนี้ยนางนางเลือกที่จะไม่เสพสื่อเลือกที่จะไม่เข้า join group เลือกที่จะไม่ดูอะไรที่มันเป็นการแม้ว่าจะติเพื่อบวกหรือทางลบนางไม่ฟังเลยนางคือฟังตัวเองโฟกัสกับตัวเองจริงๆซึ่งเรารู้สึกว่าพอวีณาตอบเนี้ย อ่ามันมาถูกทางละแล้วเราเขาก็ทำทุกอย่างที่อ่าเหมือนมาอย่างเงี้ยเหมือน you จะมาสมัครประกวด เอ็ม ยู ที ใช่ไหม เอ็ม ยู ที ก็เหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งเวลาที่สมมติเอสจะสมัครงานอาชีพแอร์โฮสเตสมันก็จะมีหลายสายมีการบินไทยแอร์แขกแอร์ญี่ปุ่น เราก็ควรจะปรับตัวเองไปตามบริบทที่แอร์สายการบินนั้นๆชอบอย่างอ่ะถ้าไป Middle East เขาก็ไม่ได้ชอบแบบผอมกระหน่องกอมแกงเขาก็ชอบแบบ หุ่นเนื้อนมไข่หน่อยแต่งหน้าแบบปากแดงปากชมพูที่แบบสีๆหน่อยไปสายญี่ปุ่น you ก็ต้องแต่งหน้าให้มันคิคุอโนเนะไปสายไทย you ก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะมีเส้นมีสายด้วยก็ดีอะไรประมาณนี้คือเราก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับบริบทของบริษัทนั้นซึ่งเรารู้สึกว่าเขาก็มาถูกทางแล้วเรื่องที่เป็นประเด็นล่าสุดก็คือเรื่องของการ unfollow ไม่ unfollow กันตามอะไรบน ไอ จี คือ I don't give a fuck จริงๆเลยอะเรื่องเนี้ยว่า เราถ้าเราสนใจอยาก follow ใครให้เขามาขึ้นในฟีดเราเราก็จะกดตามแต่ถ้าเราไม่ได้อยาก I don't feel like it อัมก็ไม่อัมก็ก็ไม่ตามแค่นั้นเองสิ่งที่เป็นประเด็นคือวีนากับแอนโทเนียและนักข่าวก็คือไปจี้ถามคำถามกับแอนโทเนียเรื่องนี้ว่าเออรู้สึกยังไงกับการที่วีนา unfollow เขาอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเราที่เคยเชียร์แอนโทเนียนะเรารู้สึกผิดหวังมากเรารู้สึกว่า first of all ขอวิพากษ์ตั้งแต่คำถามนักข่าวก่อนแล้วรู้สึกว่าคำถามเป็นคำถามแบบเสี้ยมอะไม่ควรถามถามไปเพื่อ ใครได้ประโยชน์จากสมการนี้มันไม่มีใครได้ประโยชน์จากสมการ
<laughs> แต่ว่าก็ก็ก็เห็นบ้างค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะ ถ้าเขาอยากทำตามที่ที่เขาเชื่อว่าต้องทำเพื่อที่จะได้มงก็ตามใจเขาเลยค่ะแอนไม่ได้ติดอะไรเลยใช่
อืมจริงจริงๆมันก่อนหน้านี้คือเขาก็ follow เราปกติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมอืมแต่เรางงไหมวันหนึ่งเขาไม่ follow เรา
จริงๆแอนแอนไม่ค่อยได้ดูพวก follow ของแอนแต่ว่ามีมีมีเพจอันนึงที่แบบลงรูปว่าเขา unfollow เราเราก็งงไปนิดนึงว่าอ๋อเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะแอนจริงๆเรื่อง follow แอนไม่ได้คิดไม่ได้คิดมากค่ะ เพราะว่า validation ของภายนอกมันไม่ได้เป็นอะไรที่สำคัญ
อืมอืมไม่งั้นพี่ถามความสัมพันธ์มันจะหายไปมาการ unfollow ไป
เอ่อพอยิงไปอ่ะโอเคถ้าเราเป็นแอนโทเนียเขา queen โลกมาแล้วอะเขาได้รองหนึ่ง เอ็ม ยู เอ็ม ยู นะเว้ยแล้วตอบแบบว่าไม่เป็นไรค่ะแต่งงแล้วก็ก็ไม่เป็นไรแต่งงถ้าเขาทำเพื่อให้ได้มงในสิ่งที่เขาต้องการก็ทำไปเถอะค่ะเรารู้สึกว่าการขยายคำคำขยายความคำตอบของแอนโทเนียมันมันมันบ้งในความรู้สึกของเรามันทำให้ให้เกิดการถกเถียงในหมู่แฟนนางงามในหมู่หมู่ติ่งของทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ยอะไรยังไงแล้วก็คนก็ไปอวยนางเยอะว่านางตอบคำถามดีนะมันคุยนาง whatsoever เรารู้สึกว่าตอบคำถามได้ไม่โอเคถ้าเป็นเราเราก็บอกว่าแล้วแล้วสิ่งที่นางพูดอ่ะมันก็ขัดกับสิ่งที่นางสิ่งที่นางพูดขยายความไปอีกว่าไอตัวการ follow หรือไม่ follow ใครเงี้ยมันไม่ได้มันไม่เป็นตัวที่ validate ความความสัมพันธ์หรือความรู้สึกถึงอะไรของของระหว่างคนสองคนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นเอสก็ก็ไม่ทราบค่ะก็ก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอ่าถ้า unfollow ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าตัวแอนโทเนียตามวีนาหรือเปล่าตั้งแต่แรกจริงๆใคร follow ไม่ follow ก็ไม่เห็นเป็นเรื่องก็บอกไม่ทราบค่ะแล้วแล้วนางก็ยังบอกในในในคลิปนะที่สัมภาษณ์ว่าว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าใคร follow ใครไม่ไม่ follow ใครแต่ว่าพอดีมีคนส่งมาให้ดูก็เลยเข้าไปดูแล้วก็งงนิดนึงค่ะจะงงเพื่อ <laughs> งงอะไรคะน้องคือใครจะ follow ใครไม่ follow ก็อยู่ก็บอกอยู่แล้วมันไม่เป็นตัวมันไม่ได้เป็นตัว classify หรือ validate สิ่งที่มันเป็นอยู่เข้าใจปะมันแค่เป็นเรื่องของการ follow ไม่การ follow มันเหมือนอารมณ์แบบสมัยก่อนอะมันจะมีค่ายเพลงสองค่ายเพลงที่เขาเป็นคู่แข่งกัน อาร์ เอส Grammy สองสมัยก่อนนะเราว่าถ้าสมมติสมัยก่อนมีโซเชียลมีเดียถ้ามี Instagram เขาไม่ตามกันเขาอาจจะไม่อนุญาตให้ตามกันด้วยซ้ำจริงๆมันก็อยู่ทำงานสองบริษัทมันเป็นบริษัทคู่แข่งกันอะมัน make common sense มากๆ first คำถามอะบงคำตอบเรารู้สึกว่าบงเข้าไปใหญ่คือถ้าเป็นเราเราก็บอกว่าก็เคารพการตัดสินใจของเขาค่ะถ้าเจอกันก็ทักทายปกติไม่เป็นไรค่ะก็โอเคคือแบบไม่ได้รู้สึกคือการขยายความของคำตอบของแอนอะเรารู้สึกว่า มันไม่เลิศ <laughs> ในความของเรานะเราเราอันนี้เราเราพูดได้เพราะเราเคยเชียร์เขาเขาเขาเป็นนางงามใน favorite ของใจเรานะแต่รู้สึกว่าการตอบคำถามวันนี้มันแสดงมันทำให้เห็นเลยว่าแบบ ไม่ใช่อ่ะมันมันไม่ใช่ queen ที่เขาฉันเคยคือถ้าเป็นเราเราก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรค่ะก็เอาที่เอาที่เขาสบายใจเลยเราเราก็ยังเป็นเจอกันได้เจอกันก็ยังทักทายกันยังเป็นเพื่อนกันได้แต่ว่าถ้าเขาจะ unfollow ไปมีเหตุผลเขาคงมีเหตุผลแหละค่ะส่วนตัวดิฉันก็ respect การตัดสินใจของ
ว่าต้องทำเพื่อที่จะได้มงก็
เนี่ยเพื่อ <laughs> เข้าใจปะมันมีนัยยะนะเธอก็บอกว่าถ้าไม่ได้คิดอะไรมากไม่เป็นไรค่ะเคารพการตัดสินใจจบพอพอขยายพอขยายความต่อแล้วมันมันมันเสี่ยมมันมันกลายเป็นว่าอ้าวอีนักข่าวก็ถามเสี่ยม แอนไม่เข้าใจแอนงงก็แบบมึงจะงงเพื่ออะไรก็ unfollow ไปก็ unfollow พูดลิซ่าผู้ติดตามหนึ่งร้อยห้าล้าน ร้อยกว่าล้าน ลิซ่าไม่ตามใครเลยแม้แต่คนเดียว คนที่ตามลิซ่ารีฮันน่า เอ่อเทเลอร์สวิฟต์ใครอะมารูนไฟต้องมานั่งงอนออกสื่อบ้างนักข่าวต้องไปนั่งสัมภาษณ์ทำไมลิซ่าไม่ตอบไม่ตามเธอบ้างมาดามมดอย่างเงี้ยคนตามมานั้นมาดามมดเป็นล้าน มาดามมดไม่ได้ตามใครเลยนักข่าวต้องไปจ่อไมค์สัมภาษณ์ว่าทำไมทำไมอ้ำพี่อ้ำพัชราภาตามเธอทำไมเธอไม่ตามพี่อ้ำปัญญาอ่อนใครจะตามใครก็เรื่องของมันน้อยอย่าเอามาเป็น อย่าเอามาเป็นมาเป็นมาเป็นปัจจัยเนาะนางงามก็ดูเพื่อ entertainment น่ะไออะไรที่มันดราม่าแล้วอะไรที่มัน toxic เยอะๆอย่างเงี้ยอย่ากลับอย่าเก็บเอามาเข้ามาคิดให้เยอะบางทีก็ มันวงการนี้มัน toxic มากเลยอะหลายๆอย่างเนาะก็ดูและใช้สติ วิจารณญาณในการชมอย่างจริงจังนะดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกดีกว่าเธออะไรที่มันมันไม่เป็นไม่เป็นกิจจลักษณะอะไรมากๆเงี้ยไม่ต้องเอามาใส่ในหัวมากก็ได้อันนี้คือความคิดเห็นของเอจริงๆนะรู้สึกว่า นักข่าวอ่ะมันไม่ควรถามคำถามแซะอย่างนั้นแล้วก็คนที่จะตอบแล้วเป็นตัวแทนของประเทศเป็นตัวแทนผู้หญิงเกรด A อ่าเป็น representation เป็น representation ของของของผู้หญิงไทยอ่ะแล้วตอบคำถามแบบ basic basic answer อย่างเงี้ย basic question อย่างเงี้ยมันมันมันไม่ควรตอบตอบอะ มันควรจะตอบไปในในทางที่แบบ compromising อ่ะไม่ได้ตอบแล้วแบบเออคนเขาเอาไปไปแต่งเติมเอาไปถกเถียงไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันเราเรารู้สึกว่า she can do it better than พี่ๆน้องๆแฟนนางงามมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างนะครับ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็คอมเมนต์คุยกันอย่างสุภาพแบบปัญญาชนนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย